ย้อนภาพคู่ใบแรกและใบสุดท้าย เวียร์และเบลล่าเหลือเพียงความทรงจำดีๆ ปิดฉากรักกันแล้วจริงๆสำหรับอดีตคู่รักพระนางข้ามช่อง เวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่ารานี ซึ่งทั้งคู่ตกเป็นข่าววงในมาว่าเลิกกันแล้วจริงๆ ก่อนที่วันนี้ 30 พฤศจิกายน 2564 สาวเบลล่าได้ออกมาตอบชัดว่าลดสถานะกันจริง ตอนนี้เรายังเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกัน ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคน ไม่มีเรื่องของมือที่ 3 ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง และยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของงานแต่งงานแน่นอนท่ามกลางแฟนคลับต่างใจหายแบบ 100% เมื่อได้ยินแบบนี้ ต่างพากันย้อนดูภาพเก่าๆอันแสนหวานของพวกเขารักกันมา 9 ปี วันนี้ต้องจบลง ซึ่งคู่นี้นับได้ว่าเป็นคู่รักที่แฟนคลับชื่นชอบ และรอฟังข่าวดีมาโดยตลอด น้อยครั้งจะเห็นข่าวเขามีปัญหากัน วันนี้ทางเราจะพาทุกคนไปย้อนโชว์ภาพในอดีตกันค่ะ ซึ่งเป็น2ภาพที่มีความหมายถึงการเริ่มต้น และการจากลาของเวียร์และเบลล่า ภาพแรกคือการเริ่มต้นเป็นวันที่เวียร์หอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่ไปยินดีเบลล่าในวันรับปริญญาเมื่อปี 2559 เสมือนเป็นงานเปิดตัวแบบเป็นทางการว่าทั้งสองนั้นได้คบหาดูใจ ซึ่งได้สร้างความฮือฮาในสมัยนั้นไม่น้อย จากนั้นแฟนคลับก็จะค่อยๆได้เห็นโมเมนต์ที่น่ารักของทั้งคู่มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งภาพคู่และคำหยอดกันกลาง IG จนถึงภาพคู่สุดท้าย ภาพที่ 2 เป็นภาพคู่สุดท้ายที่เราได้เห็นใน IG เป็นวันที่เบลล่าไปส่งเวียร์ที่สนามบิน เพื่อเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูด 13 Lives 13 ชีวิตในถ้ำหลวงที่ประเทศออสเตรเลีย ถือเป็นภาพคู่ภาพสุดท้ายของความรัก 9 ปี นับจากวันนั้นมีเพียงคอมเมนต์หยอดกันและภาพคู่ลงอินสตาแกรมจนถึงวันที่ประกาศเป็นทางการว่าเลิกกันแล้ว